ยิงหยอดจาก Genos SSR โอ้ข้าม3ดาวอัปเกรด damage มองไม่ทันเลยครับผม 3ดาวอัพ ผมกิงฮะ โอ้หน้าบ้าน ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว วันพันแมนทุกท่าน มาพบกับผม Jinkung อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่า ในศึกด่วนไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่า รู้ก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าผมเชียร์ทีมที่แบบ โอ้โห meta เก่ามากนะครับคิงแฟตเลยนะฮะแต่ว่ามันมีอะไรที่แปลกประหลาดและใหม่เข้ามาก็คือ มีอาวุธนะครับ Genos SSR กระเป๋าของมันนั่นแหละเข้ามาเว้ยเฮ้ย และอย่างนี้ทีมของผมเนี่ยมันจะอยู่ไหวปะครับ <laughs> ทีมคิงของผมมันจะอยู่ไหวปะวะ น่าคิดไหม เดี๋ยวนึง โอ้ย ขาไปโดนอ่ะขอโทษครับ น่าคิดไหมคือแบบ เฮ้ยมันจะอยู่ไหวปะวะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะอยู่ไหวหรือเปล่าหรือว่า จะจมกองรากผักชีนะฮะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูเลยไหมหรือว่ายังไม่ดู ดูเลยหรือว่ารอเวลาก่อน <laughs> ลีลาเยอะไหวชัดไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ นี่นะฮะในตึกด่วนครับผมโอ้ เขายังได้อันดับที่2อยู่ดีนะครับ ชื่อคุณไอชงไอชงไอเจ้าวะ ชื่อผมแต่งเองนะนี่ก็อันดับ1ผมก็จะไม่เชียร์อะไรมากนะครับเพราะว่า อันดับ1อารีนา นะครับผมที่เชียร์ก็คือ อันดับ16อารีนาคนนี้นะครับโอ้โหดูทีมก็ดิ เฮ้ย แฟดนะครับแฟดประกายแสงคิงกาโร่ฮะ โอ้วัดด็อกนี่มันตัวใหม่อยู่แล้วนะฮะหมาหน้าบ้าน ก็ คอซอบบี้แมนพี่หามดำนะครับคือแม่งไม่เอา Genos SSR มาใส่ทีมครับท่านผู้ชม โอ้โห คือทีมนี้นี่คือแบบ อย่างเก่าอ่ะคือทีม meta เก่าเลยนะครับดุย มาสู้กับอันดับ3อารีนาไม่เอาลงด้วย เจอ Genos SSR 5 ดาวม่วงนะครับ ว้า เดาได้เลยว่า skill ขั้น3ดาว4ดาวแล้วแหละนะครับอันดับ3อารีนาขนาดนี้นะฮะโอ้โห บอกคำเดียวว่าจัดจ้านย่านน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทีมเนี้ยเขาชนะมาได้ยังไงนะฮะ โอ้เขาน่าจะเดือดเดือดนะครับดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะฮะโอ้มาถึงกับปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปจากเต่าแฟชิ่งเอ้ยเขาไม่เต่านี่ว่ะเรามาเต่าเขาไม่เต่านะครับ
受けてみろ、絶技。
<laughs> ก็ยิงยอดจากจีนอส SSR โอ้ขั้น3ดาวอัปเกรด damage มองไม่ทันเลยครับผมเท่าไหร่วะนั่นน่ะ damage bug หรือว่าผงตาถั่ว โอ้โหเจาะระเบิด damage ไปคือแบบแตกอ่ะ นี่หมาดาบ้านตวัดหน้าเข้าไปครับ4 ล้าน damage เย็ดเข้โคตรแรง แล้วก็หมาหน้าบ้านฝั่งเขาอะ จัดจ้านย่านน้ำจนกาโลแตกกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวว่าหนาหนีแล้วก็กระโดดสะบันแขนยอดหน้า วัดดักแมนยังอยู่นะครับกระโดดสับลอดกระเบื้องเข้าไปเอาละครับจมรากผักชีไปแน่นอนนะจังหวะนี้ คิงแอนจินจะพังงาดกลับมาหรือเปล่าโอ้โหเขาแย่เหมือนกันนะกระโดดสับหน้าไปอีกหนึ่งที ลุกขึ้นมาจากซอมบี้แมนแจกตะกัวหนึ่งนัดเจาะดอกยางเข้าไป แล้วก็ล้มลงไปจมกองรากมะพร้าวเดี๋ยวลุกขึ้นมาใหม่ ต่อยเข้าไปสองหมัดฮะจังหวะนี้ แล้วก็ แฟด เขาบอกว่าแฟดอยู่กับคิงนี่คือใส่เลยใช่ไหม
受けてみろ、絶技。
อันนี้แฟดอยู่กับคิงจริงๆนะดูดิ สุดจัดอะ แล้วมาแล้วครับยิงยอดกระเบื้องยอดไปฮะ ยีนอนขั้นอัปเกรดเปียง damage ประมาณ10 ล้านขึ้นนะนะมองไม่ทันนะ <laughs> ลุงวัชด็อกแมนหมา ข้างบ้านครับผมซัดหน้าไปหมาด้วยกันเองถึงกับพังงะกันเลยทีเดียวโอ้ จัดจ้านย่านน้ำนะฮะ ก็เตะหน้าสวนมาเรียบร้อยฮะฝั่งเราแตกนะครับผมโอ้ยผมเจียร์สุดใจนะทีมเนี้ยคือแบบมันได้อะมันได้ใจผมไปเต็มๆยิงหยอดเข้าไปจากลูกตะกั่วยังไม่ตายครับ แฟดชิ่งยังไม่ตายฮะโอ้เรียบร้อยครับจังหวะนี้ แล้วคิงเอนจินครับตะโกนด่าพ่อข้างบ้านไป พ่อครับกับข้าวครับกับข้าวเรียบร้อยฮะแตกฮะ
終わりだ。
เจาะกระบาลไปครับผม
くたばれ。
แล้วก็รังเท้ากาโลคันอัปเกรดฮะโอ้โหเหลือแฟดตัวเดียวฮะจังหวะนี้2-4ครับลุกขึ้นมาครับจากซอมบี้แมนกระโดดสะบันแขนเข้าไปฮะ ยอดหน้าพี่หำดำ เด้งเลือดขึ้นมา
みんなが俺の肉体を見ている。
ผมว่ามันแรงนะมันก็แรงนะครับ
見ている。
กระโดด ตำรวจทำร้อยหนึ่ง step ครับจังหวะนี้ฮะ แฟชชิ่งแฟดมาไกลแสงยังไม่แตก
受けてみろ、絶技。
ยังไม่แตกปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปเอ้ยโอ้โห win ครับผม โอ้ <laughs> แต่พลังมันก็ต่างกันอยู่นะแต่ว่ามันพลังต่างก็จริงนะครับแต่เขาที่3 arena เลยนะ โอ้โหมาดูกันต่อนะครับอันนี้ก็ยังมี Genos SSR อยู่นะครับอยู่ที่3ดาวม่วงเย็ดเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาเอาลงได้ยังไง บอกคำเดียวว่าเดือดเดือดจัดๆนะครับ จังหวะนี้ครับจีนอตเปิดก่อนครับจีนอต SSR ยิงยอดกระเบื้องร้าวขึ้นมาจากขั้นอัปเกรด3ดาวแน่นอนครับ โอ้โห top เซิร์ฟพวกนี้มันต้องเติมจัดจานอยู่แล้วเจาะดอกยางคืนเข้าไปครับกุมขมับ
受けてみろ、
แล้วก็ปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปครับเจ๊กเต่าไปชิ่ง
絶技。
เฮ้ยเราเต่าเขาไม่เต่านะครับ <laughs> เราเต่านะครับถือว่าเต่าแล้วกันแพ้ความเร็วจีนอตนะฮะเมื่อกี้นี้ แล้วก็หมาหน้าบ้านตวัดเท้าเข้าไปนี่5 ล้าน 1เย็ดเก้แรงจัดจ้าน แล้วก็กระบองเหล็กหวดหน้าเข้ามาฮะ แล้วหลังเท้าไปอีกหนึ่งรอบโอ้ โหจุกจุกบอกเลยว่าจุกจุกเจาะดอกยางฟันซ้ำเข้าไปหมาไม่แตกครับผม หมาไม่เยอะท้อฮะยิงตะกั่วยอดไปอีกหนึ่งเจาะดอกยางฟันซ้ำเข้าไประเบิด damage เรียบร้อย
終わりだ。
จมกองรากมะพร้าวไปก่อนเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่
くたばれ。
หลังเท้ายอกไปอีกหนึ่ง step อุ้ยกาโลแตกว่ะ เฮ้ยโอ้แต่ว่ากระบองเหล็กนี้อึดใช้ย่อยดิอึดใช้ย่อยเนี่ยคือแบบมันอึดมากนะหวดคืนเข้าไปอีกหนึ่งรอบ มีหามดำไม่พอใจขอแจมหน่อยพี่ไม่ได้ออก damage เลย แล้วกระโดดทุบหน้าไปครับจากกระบองเหล็กฟาดเข้าไปครับโอ้โหคันอัปเกรด3ดาวอีกแล้วฮะเจาะดอกยางคืนเข้าไปหนึ่ง step ฟันซ้ำระเบิด damage ไหมไม่ระเบิดฮะ ตัวนี้ยังไงครับผม
受けてみろ、
ปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปอีกหนึ่ง
絶技。
step โอ้โห damage จัดจ้านเหลือเกินโอ้โหแบบลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวฮะแล้วก็ยิงตะกั่วหยอดเข้าไปอีกหนึ่งนัดแน่นอน10 ล้านขึ้นโอ้โหดูไม่ทันเลยอ่ะจริงๆไอ้เหี้ย damage เท่าไหร่วะ <laughs> ผมดูไม่ทันจริงๆฮะแล้วก็เตะยอดหน้าไปอีกหนึ่ง step เอาดีเรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ย น่าจะยับครับ <laughs> น่าจะยับครับโอ้จีนอต SR เลือดเต็มอยู่นะจีนอต SR เลือดเต็มอยู่นะทำเป็นเล่นไปแล้วคิงเอนจิน ตะโกนขายกับข้าวข้างบ้านโอ้ย เอาดีครับผมลุกขึ้นมาจากซอมบี้แมนกระโดดสะบั้นแคทแค่สุดยอดใส่หน้าจีนอตเข้าไปฮะเพียงเมียดเคยังไม่ตายอีกเหรอ
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วก็จะรดทำรอยท่านี้ไม่ได้อัพกันเล่นๆไม่ได้พากกันมานาน
見ている。
จุกจัดๆเลยครับกุมขมับเลยโอ้โหจุกอะคือแบบเป็นผมเนี่ยผมก็จุกปาดหน้ากระเบื้องเป็นเรียบร้อย
受けてみろ、絶技。
วินครับผมโอ้โห แม่งผมนับถือเขาเลยว่ะคือแบบ ยกนิ้วโป้งให้เลย บอกคำเดียวว่าเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปดีกว่าเดี๋ยวมาดูแบบต่อที่ จีนอตนะครับผมก่อนที่เขาจะขึ้นมา8ทีมสุดท้ายเนี่ยมันมีจีนอตอยู่แล้วนะครับจีนอต4ดาวครับผม รอบนี้คือจัดจ้านจัดเต็มนะฮะรอบนี้ใครเปิดก่อน แฟดเปิดก่อนครับผมปาดหน้ากระเบื้องเข้าไปครับปิ้ง4 ล้าน damage นะฮะ แล้วก็เจาะดอกยางคืนเข้ามากุมขมับครับผมหลังเท้าหมาข้างบ้านฮะเตะหน้าเข้าไป4 ล้าน 9แรงพอๆแฟดเลยนะเนี่ยร้ายกาจมากครับ แต่น่าจะอัพน้อยกว่าแฟดเยอะแล้วก็หลังเท้ากาโลมาอีกหวดหน้าเข้าไปอีก3 ล้าน 1เย็ดเค แล้วก็เจาะดอกยางกุมขมับฟันซ้ำระเบิด damage ครับผมโอ้โหซอมบี้แมนจมกองรากมะม่วงเดี๋ยวลุกขึ้นมาใหม่ ยิงหยอดจากลูกตะกั่ว ขั้น3ดาวอัปเกรดฮะ damage มองไม่ทันเจาะดอกยางคืนเข้ามาอีกหนึ่งฟันซ้ำโอ้โหลิ้นพันกันตุ้ย <laughs> แล้วก็มาอีกหนึ่ง step ครับ นี่หมาข้างบ้านซัดหน้าไปกาโลจมกองรากมะม่วงเรียบร้อยระเบิด damage อีกรอบนึงฮะ ยิงตะกั่วไปอีกหนึ่ง step เอาครับเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ ยังไง จกข้าวเหนียวมาแบบเบาๆนะเมื่อกี้แบบ เชี่ย damage เบาจัด แล้วก็จรวดคำรอยมาอีกแล้วฮะ บอกคำเดียวว่าหนานี้นะครับ หนานี้แน่นอน แล้วก็ปาดนักเบื้องอีกหนึ่งรอบครับ เต็มเต็มหน้าคือเต็มเต็มหน้าจริงๆฮะ แล้วก็หลังเท้า หมาข้างบ้านเข้ามาโอ้โหจัดจ้าน damage คือจัดจ้านมากเอาละครับ10 ล้าน damage ขึ้นแน่นอน หยอดเข้าไปเรียบร้อยฮะโอ้โหประมาณ14 ล้านอะแล้วก็กระโดดสับเข้าไปอีกหนึ่ง step โอ้ย แล้วก็หลังเท้ามา อีกหนึ่งรอบโอ้โห สับเข้าไปอีกแล้วระเบิด damage อีกแล้วครับ ระเบิด damage ผมแบบมันเห็นไม่ค่อยจะเข้าเลยนะคือแบบ คือมันเบามากนะครับผมว่า damage หลักน่าจะคิง นี่กวาดเกลี้ยงเลยฮะเอาเลยครับผมคิงฮะ โอ้หน้าบ้าน9 ล้านโอ้โหหายหมดเลย <laughs> แม่งลูกรักกินอะผมว่าอาวุธนี่5 ดาวขึ้น นี่ฮะมันตัน5 ดาวไม่ใช่วะ5 ดาวขึ้นได้ไงวะ <laughs> ก็ปาดหน้ากระเบื้องไปอีกรอบ ปิ้ง เกลี้ยงครับผม คือเขาไม่ยอมเปลี่ยนทีมเลยนะ คือแบบโอ้โห ยอมรับเลยครับคือ meta มันเปลี่ยนแล้วแต่ว่า ใจมันรักอ่ะ นะคนใจมันรักมันก็มีนะว้า พลังอยู่อันดับ3เลยว่ะ ดูนะครับผม เรามาดูของของเขากันนะฮะ ว่า มันจะจัดจ้าน ขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่ามันจะจัดจ้านขนาดไหนอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะครับคือมาดูกันก่อนนะฮะ แน่นอน เฮ้ย หมาหน้าบ้านว่ะ ตัวอะไร โอ้อาวุธอ๋ออาวุธมันยังไม่เข้านะครับ เกือบแล้วเกือบแล้วแล้วก็เกียโลนะครับอาวุธ3ดาวฮะกาโล4ดาวครับ damage 700,000นะครับผม ก็ธรรมดาอยู่นะดูชุดแม่งไม่บวกดาวเลยอะถ้าพี่กายหงิดนี่คือแบบเต็มดาวเต็มหน้า ดูแฟดก็600,000 670,000นะครับขั้น4ดาวแต่ว่า ชุดไม่บวกเลยนะครับชุดไม่บวกเลยนะ คือ <laughs> ถ้าเห็นของเซิร์ฟไทยเราเนี่ยคือชุดแม่งยัดดาวจนแน่นเลยครับจนแบบตันแล้วอ่ะนะแต่นี่เขาไม่ยัดนะครับโอ้โหคิงก็ไม่ยัดชุดอีกแล้วฮะแต่ว่า ไอ้เสื้อของเขานั้นก็แบบ โอ้5ดาวเลยว่ะ damage 960,000นะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกรักจริงๆนะโอ้โหแล้วก็ยุงแดงฮะ น่าจะเอาไปตีบอสหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็ยุงแดงก็แบบของไก่เลยอ่ะ น่าจะเป็นคิงนะคิงที่แบกนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสุดไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้นะ
Yeah.
<laughs>
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby.